ตอนนี้ก็งานจูนครับงานจูนจัดอยู่ครับงานจูน นี่งานเครื่องเดิมๆนะครับ ซ่อมบำรุงครับผมเครื่องเดิมๆจัดให้อยู่ครับ คืนนี้เสร็จได้ครับครับผม ที่เหลือก็เดี๋ยวรอก่อนนะครับผม จัดงานจูนให้อยู่ครับ
หาแผ่นชาร์จรองอ่ะมันมี
ตัวนี้
ไม่เอามีพวกรองสักอันนึงไหม
โหลดใกล้เต็มแล้วครับ
เออแผ่นใหญ่ที่ซื้อรอบที่แล้วมามันไม่แน่ใจว่าแผ่นนั้นมันเสียหรือเปล่า
เต็มแล้วครับผม เอาละ อ่ะ
ใช่ใช่ ตาละ
ต่อแบตต่อแบต
แบตอยู่บนโต๊ะวะ
<laughs> นี่ครับรุ่นนี้ต้องต่อแบตครับผม แบตไม่พอนะครับ
คอนเทนต์สุดๆกันนี้
นี่ครับจะไปทริปครับผม จัดให้ครับ ทันแน่นอนครับนู่นด้วยครับผม เดี๋ยวฟังเสียงครับผมจูนหอบไป ยังไงครับผม หอบเพาะๆครับ ดูคันเร่งคันเร่งไวครับ สุดครับผม